มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงหรือไม่ แล้วถ้าไม่ ใครล่ะ ที่เป็นผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลัง ใครล่ะ ที่เป็นคนเลือกครอบครัวทางชีวภาพนี้มาให้กับพวกคุณ แล้วทักษะความชำนาญและพรสวรรค์ต่างๆของพวกคุณ มันมาได้อย่างไร ใช่ มันมาจากอิทธิพลของโหราศาสตร์หรือเปล่า หรือว่ามันมาจากพระเจ้ากันแน่ หรือว่ามันมาจากทวยเทพที่คอยปกปักรักษาพวกคุณอยู่ หรือว่ามันมาจากวิญญาณผู้นำทางของพวกคุณกันล่ะ หรือมาจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณ หรือไม่ก็มาจากจิตวิญญาณต้นธาตุของพวกคุณโน่นเลย หรือว่ามันจะเป็นโชคชะตาหรือพรหมลิขิตธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง หรือจริงๆแล้วมันก็คือโชคร้ายอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ใครกันหนอที่เป็นผู้คอยควบคุมอยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ ซึ่งคำตอบก็คือ มันก็แล้วแต่ คือมันจะขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณกำลังมีระดับจิตสำนึกอยู่ระดับไหนนะสิ เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณเองก็จะมีท่วงทำนองของตัวมันเองอยู่ คือมันจะไหลไปตามน้ำเรื่อยๆ เพื่อโต้คลื่นแห่งประสบการณ์ชีวิต มันจะประมาณว่ามันไม่ค่อยแคร์อะไรนัก เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังได้รับประสบการณ์ที่มันปรารถนาอยู่ และมันก็กำลังขยายตัว และมันกำลังแสดงออกมาอยู่ตลอดเวลาด้วย แม้ว่าการแสดงออกดังกล่าวนี้จะหมายถึงการที่พวกคุณจะต้องร้องคร่ำครวญด้วยความทุกข์ยากก็ตาม แต่จิตวิญญาณของพวกคุณก็ยังจะอยากมีประสบการณ์กับมัน และก็แสดงออกมาอยู่ต่อไป เช่น ปัญหาด้านสุขภาพก็คือการแสดงออกอย่างหนึ่งด้วยนะ แล้ววิญญาณของพวกคุณก็คือผู้ที่ยินยอมให้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณด้วย เพราะว่าพวกคุณจะต้องไม่ลืมว่าวิญญาณของพวกคุณนั้นมีความแตกต่างจากพวกคุณที่กำลังเป็นมนุษย์โลกนี้อย่างสิ้นเชิง ในด้านของความต้องการ ความปรารถนา และแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้า หรือแพชชั่น เพราะว่าตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์ของพวกคุณจะหมกมุ่นอยู่แต่กับการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของตัวเอง และหมกมุ่นอยู่แต่กับการเอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่พวกคุณก็อยากจะพูดว่าก็ใช่นะสิ เพราะว่าฉันกำลังสร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตัวฉันขึ้นมาอยู่นี่ แต่นั่นมันไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณจำนวนมากมายก่ายกอง กำลังได้รับผลกระทบ และก็กำลังถูกสร้างขึ้นจากรูปแบบคลื่นของตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของพวกคุณเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงหมายความว่าพวกคุณในเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์โลกนี้ ไม่ได้สร้างประสบการณ์ชีวิตของตัวเองขึ้นมามากสักเท่าไหร่เลย อ้าว แล้วอย่างนี้มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีอยู่จริงหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่เลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าถ้ามนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงๆแล้วล่ะก็ ชีวิตของพวกเขาก็คงจะแตกต่างไปจากนี้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว เพราะว่าปกติแล้วมนุษย์โลกก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งต่างๆมากมาย หลายอย่างอยู่แล้ว เช่น กรรม ศาสนา ลัทธิความเชื่อด้านจิตวิญญาณ โหราศาสตร์ ความลังเลสงสัย ความกลัว ความรู้สึกผิด การทำตามอย่างกัน และระบบความเชื่อที่ล้าสมัยแล้วทั้งนั้นเลย เป็นต้น แต่มนุษย์โลกก็ยังชอบคิดว่าตัวเองมีทางเลือกเสรีอยู่ เช่น ฉันมีทางเลือกที่จะลาออกจากงานเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นต้น แต่เขาก็จะไม่ลาออกหรอก เพราะว่ากลัวที่จะไม่ได้รับเงินเดือน หรือฉันมีทางเลือกที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เท่าที่ฉันต้องการ แต่เขาก็จะไม่ย้ายไปอยู่ที่ที่เขาต้องการจริงๆหรอก ดังนั้นเขาจึงยังคงอยู่อาศัยอยู่ในเมืองที่เขาเกิดต่อไป และก็อยู่ข้างๆบ้านคุณพ่อคุณแม่ของเขาอีกซะด้วย อันที่จริงแล้วมนุษย์โลกก็เคยมีทางเลือกเสรีอยู่เหมือนกัน แต่พวกเขาเลิกใช้มันมานานแล้วเท่านั้นเอง ดังนั้นในตอนนี้พวกเขาจึงไม่มีมันอีกแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงเสแสร้งว่าตัวเองมีทางเลือกเสรีอยู่เหมือนเดิมนะ เพียงเพราะว่าพวกเขาคิดว่าตัวเองยังมีทางเลือกเสรีที่จะเลือกทานอะไรก็ได้ในตอนเที่ยงนี้อยู่ และเพราะว่าพวกเขามีมายาการของทางเลือกเสรีอยู่ ที่ว่าจะสามารถเลือกใส่ชุดสีฟ้าหรือสีแดงไปทำงานก็ได้ แต่นั้นมันไม่ใช่เลย เพราะว่ามนุษย์โลกไม่มีทางเลือกเสรีเหลืออยู่เลย เพราะเขาไม่มีทางเลือกเสรีเหลืออยู่แล้วจริงๆ ฉันหวังว่าคำพูดเมื่อสักครู่นี้จะทำให้พวกคุณหลายคนรู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างแล้วล่ะนะ เพราะว่าพวกคุณชอบคิดว่าตัวเองยังมีทางเลือกเสรีอยู่ ซึ่งนี่อาจจะช่วยให้พวกคุณรู้สึกเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองได้สูญเสียไปแล้วขึ้นมาบ้างก็ได้ ความจริงก็คือ พวกคุณมีพระประสงค์ของเบื้องบน ซึ่งเรื่องนี้โทเบียสได้เคยพูดเอาไว้หลายปีมาแล้ว แต่ข้อความสื่อสารชุดนั้นพวกคุณก็คงจะลืมมันไปแล้วล่ะ ในตอนนั้นพวกคุณไม่อยากฟังมัน เพราะว่าเขาบอกว่าความประสงค์ของตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณนี้ มันได้ถูกควบคุมโดยพระประสงค์ของเบื้องบนอยู่อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือพระประสงค์ของคลื่นของวิญญาณของพวกคุณเอง หรือก็คือท่วงทำนองการร่ายรำของวิญญาณของพวกคุณเอง นั่นเอง และนี่แหละคือสาเหตุของเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณล่ะ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังยัดเยียดประสบการณ์อันเลวร้ายทั้งหลายมาให้กับพวกคุณอยู่นะ แต่หมายถึงในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่มีความสำคัญซะยิ่งกว่าการเล่นสนุกของมนุษย์โลก และสำคัญยิ่งกว่าความพยายามอย่างสุดความสามารถของมนุษย์โลก ที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองให้ได้ และที่จะให้ได้รับความพึงพอใจ และที่จะสร้างอัตตาตัวตนของตัวเองขึ้นมา ที่จะได้ให้ตัวเองมีชีวิตรอด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันไม่สำคัญอะไรเลย เพราะว่ายังไงเสียวิญญาณของพวกคุณก็จะยังมีชีวิตรอดอยู่ดี เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณไม่มีวันตาย แล้วก็พระเยซูก็ไม่ได้ตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณหรอกนะ แต่ที่พวกคุณพากันเศร้าโศกไปแล้วนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว มันเป็นเพราะอีโก้ของพวกคุณเท่านั้นแหละ ที่ทำให้พวกคุณคิดว่าพระเยซูตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณ แต่พระเยซูได้มาถึงจุดนี้ที่สามารถพูดได้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะทำให้ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉัน กับตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์ของฉัน มาบรรจบกันแล้ว ณ ที่นี่และบนโลกใบนี้ ดังนั้นฉันจึงไม่แคร์อะไรอีกต่อไปแล้ว ว่าฉันจะอยู่หรือจะตาย เพราะว่าฉันเบื่อที่จะอยู่ในกรงขังแห่งความเป็นมนุษย์ของฉันเต็มทนแล้ว ฉันเบื่อที่จะต้องอยู่ห่างจากตัวตนที่แท้จริงของฉันเต็มทนแล้ว ฉันเบื่อที่ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉัน กับภาคตัวตนที่เป็นมนุษย์โลกของฉันต้องแยกกันเต็มทนแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงอยากที่จะกลับไปอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของฉันเองสักที แล้วทันใดนั้น บูม ตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของเขากับวิญญาณของเขาก็ผสานรวมเข้าด้วยกันนั่นเอง จนในที่สุดแล้ว คลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคลื่นของมนุษย์โลกก็มาบรรจบกันเสียที แล้วพระเยซูตายบนไม้กางเขนไหม ไม่เลย เพราะว่าเขากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งบนไม้กางเขนนั้น และร่างกายเนื้อของเขาก็ไม่มีความหมายใดๆอีกเลย เขารู้ตัวเมื่อเขาได้มาถึงจุดตัดนั้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตามสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนนี้ก็คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาภายหลัง หลังจากเวลานั้นตั้งหลายร้อยปีทีเดียว เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการสะกดจิตทางศาสนา โดยใช้คำว่าเขาตายเพื่อล้างบาปให้แก่พวกคุณ แต่ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถมาตายเพื่อล้างบาปให้กับพวกคุณได้ และอีกอย่างหนึ่ง ความหมายดั้งเดิมของสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนนั้นก็คือจุดตัดของคลื่นของวิญญาณกับคลื่นของมนุษย์โลกที่มาบรรจบกัน แต่ว่าตอนนี้มันกลับถูกใช้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด และการควบคุมไปซะแล้ว เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย พระเยซูได้ตื่นรู้ขึ้นมาบนไม้กางเขนนั้น และในช่วงเวลานั้นเองที่เขาได้ปลดปล่อยร่างกายเนื้อของเขาไป แต่เขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างสนุกสนานกับแมรี่แมกดาเลน และพวกเขาก็มีลูกด้วยกันหลายคนด้วย แม้ว่าเขาจะไม่มีกายเนื้อแล้วก็ตาม และลูกๆของพวกเขาก็น่ารักมากซะด้วย ใช่แล้ว พวกคุณสามารถที่จะมีเซ็กได้ด้วย แม้ว่าจะไม่มีกายเนื้ออยู่ก็ตาม นี่คือความจริง จริงๆ